โจโฉ รัฐบุรุษสีเทา บทที่ 1 กลางฤดูใบไม้ผลิ ปีคศ 167 ในรัชสมัยพระเจ้าเล่นเต้ เด็กชายคนหนึ่งวิ่งฝ่าทุ่งหญ้าเขียวขจีในเจากุน ฝุ่นดินปลิวตลบหลังเท้า ลมพัดกลิ่นดอกบ๊วยโชยหนาอ่อนๆ เขากำลังไล่นกพิราบตัวหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจจะจับมาเลี้ยงในกรงไม้ไผ่ที่เขาสร้างเอง เด็กชายผู้นั้นมีชื่อว่า โจโฉ อย่าหนีนะ เขาตะโกนไล่ตามนกพิราบอย่างร่าเริง มือเล็กคว้าคลุมอากาศเปล่าๆหลายครั้ง สุดท้าย ล้มตึงกลางทุ่งหญ้า หัวเราะร่วน ราวกับเป็นชัยชนะของตนเอง ขณะนั้นโจโฉอายุเพียง 12 ปี รูปร่างค่อนข้างเตี้ย ใบหน้าเรียวยาว ผิวขาวเหลือง ดวงตาแคบยาวฉายแววเฉียบแหลมเกินวัย บางคนว่าเขาซุกซน บางคนว่าหัวแข็ง แต่ปู่บุญธรรมของเขา นามโจเท้ง ขันทีเก่าแก่แห่งราชสำนัก กลับพูดเสมอว่า หลานข้าผู้นี้ วันหนึ่งจะเป็นวีรบุรุษ ที่บ้านของโจโฉในยามเย็น มักเต็มไปด้วยเสียงท่องบนตำรา เสียงแปรงขนนกขีดเขียน เสียงขับขานบทกวี แต่ในวันหนึ่ง โจโฉกลับหายตัวไปทั้งวัน เขาแอบหนีไปปีนกำแพงเข้าเรือนของขุนนางท้องถิ่น เพื่อปล่อยนกพิราบทั้งหมดในกรงทองคำกลับสู่ท้องฟ้า นกควรอยู่ในฟ้า ไม่ใช่ในกรง เขาพึมพำกับตัวเองขณะเปิดกรงทีละบาน ทีละบาน ผลที่ตามมาคือบิดาของเขาต้องไปคำนับขออภัยแทนลูก ส่วนโจโฉถูกลงโทษด้วยไม้เรียวสองอันและคำเทศนายาวเหยียด แต่โจโฉไม่เคยสะทกสะท้าน เขายังเถียงกลับว่า พ่อ ข้าทำเพื่ออิสรภาพของนก ข้านึกว่าพ่อสอนข้าให้นับถือคุณธรรมซะอีก บิดาถึงกับเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาว เมื่อเรื่องถึงหูโจเท้ง โจเท้งกลับหัวเราะร่วน ใครจะกล้าหาญขนาดนี้ในวัย 12 ข้าเห็นแววแล้ว วันหนึ่ง ขณะที่โจโฉนั่งอ่านคัมภีร์ขงจื๊ออยู่ใต้ต้นไม้ ปู่เดินเข้ามาพร้อมหนังสือเล่มบางปกหนัง นี่คือซุนวูปิงฝ่า หลานจงอ่านให้เข้าใจ อย่าเรียนเพียงศีลธรรมจารีต เพราะโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกคนจะเดินตามทางคุณธรรมได้เสมอไป โจโฉรับมาอย่างเงียบๆ พลิกหน้ากระดาษด้วยมือสั่นน้อยๆ ดวงตาเป็นประกาย คืนนั้นเขานั่งอ่านถึงเที่ยงคืน มือยังจดบันทึกอยู่ไม่หยุด ในขณะที่เด็กคนอื่นในวัยเดียวกับโจโฉกำลังฝันถึงมังกรหรือขนมปีใหม่ เด็กชายโจโฉกลับฝันถึงกองทัพม้าศึก ลมพายุ และทั้งรบโบกสะบัดเหนือหุบเขา เด็กน้อยโจโฉไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้แน่ว่า เขาไม่อยากเป็นแค่ขุนนาง เขาจะเป็นคนที่โลกต้องจดจำ จบบทที่1สุธีร์อ่านเอาเพลิน 30 พฤษภาคม 2568